ยึดมากก็ทุกข์มากปล่อยได้ใจก็เบา หลายครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกมันโหดร้ายจนเกินทนแต่เพราะหัวใจเราเองที่ไปยึด จนเกินควรยึดในสิ่งที่ไม่จีรังยึดในคนที่ไม่แน่นอนยึด ในความคิดความเชื่อหรือแม้แต่ภาพลวงตาของความสุขชั่วคราวยิ่งยึดไว้แน่นเท่าไรใจก็ยิ่งถูกพันธนาการจนหายใจไม่ออก ความจริงแล้วสิ่งต่างๆบนโลกนี้ไม่เคยสัญญากับเราเลยว่าจะอยู่กับเราไปตลอดไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศ หรือแม้แต่คนที่เรารักทุกอย่างล้วนแปรเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยทั้งนั้นแต่เพราะเราคาดหวังว่า ต้องอยู่กับเราต้องเป็นของเราต้องเป็นดั่งใจเราจึงเกิดการกอดรัดเอาไว้และยิ่งกอดแน่นเท่าไรยิ่งบาดเจ็บเท่านั้น ใจคนเราก็เหมือนกำมือหากกำไว้ตลอดเวลาแม้สิ่งที่อยู่ในมือนั้นมีค่ามากแต่ก็ทำให้กล้ามือล้าและปวดแต่หากเราเรียนรู้ที่จะคลายมือบ้างสิ่ง ที่จำเป็นก็ยังอยู่สิ่ง ที่ไม่จำเป็นก็ปล่อยไปทำให้มือนั้นได้พักและมีที่ว่างรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาฉันใดก็ฉันนั้นใจที่รู้จักปล่อยวางก็จะโปร่งเบาและกว้างพอจะรับสิ่งดีงามที่เข้ามาในชีวิต การปล่อยไม่ใช่การทิ้งทุกสิ่งไม่ใช่การไร้ความรับผิดชอบแต่คือการเข้าใจความจริงตามธรรมชาติว่าสิ่งทั้งหลายไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริงเราเพียงอาศัยอยู่ชั่วคราวกับสิ่งเหล่านี้เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืนให้ธรรมชาติ เราจึงดูแลอย่างดีที่สุดโดยไม่หลงผิดว่าเป็นของเราตลอดไป เมื่อใจยึดน้อยลงเราจะพบว่าความสุขไม่ต้องรอคอยสิ่งใหญ่โตความสุขอาจอยู่ในลมหายใจ ที่เป็นอิสระ จากความกังวลอยู่ในรอยยิ้มที่ไม่ถูกถ่วงด้วยความกลัวการสูญเสียหรืออยู่ในความสงบที่ไม่ต้องกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เพราะแท้จริงแล้วความทุกข์ไม่เคยเกิดจากสิ่งที่เปลี่ยนแปลงภายนอกแต่เกิดจากใจ ที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้นต่างหากยิ่งยึดก็ยิ่งหนักยิ่งปล่อยได้ใจก็ยิ่งเบา เมื่อเราพิจารณาดีๆจะเห็นว่าความยึดนั้นมักซ่อนอยู่ในทุกรายละเอียดของชีวิตบางครั้งเราอาจไม่ได้ยึดกับสิ่งของใหญ่โตเสมอไปแต่อาจยึดแม้กระทั่งกับความคิดเล็กน้อยที่ผุดขึ้นมาในใจเช่นยึดว่าเขาต้องเข้าใจเรา เขาต้องทำตามที่เราคิดหรือชีวิตเราต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนไม่มีน้ำหนักแต่จริงๆแล้วกลับเป็นเสมือนหินก้อนเล็กๆที่ค่อยๆถ่วงใจเราไว้หากรวมกันมากเข้าก็หนักจนแบกไม่ไหว ในความสัมพันธ์กับผู้คนเรามักเผลอยึดกับภาพในใจของคนที่เรารักเช่นอยากให้เขาเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังอยากให้เขารักเราเสมอไม่เปลี่ยนแปลงแต่ความจริงคือคนเรามีธรรมชาติที่แปรปรวนมีความคิดความรู้สึก ที่ไม่คงที่เหมือนอากาศ ถ้าเราไปบังคับหรือกอดรัดไว้ก็ไม่ต่างอะไรกับการกักลมไว้ ในมือสุดท้ายก็หลุดหายไปอยู่ดีสิ่งที่เหลือคือความเหนื่อยและผิดหวัง ในเรื่องการงานก็เช่นเดียวกันหลายคนทุกข์เพราะยึดกับความสำเร็จยึดกับตำแหน่งยึดกับคำชมการยึดนั้น ไม่ผิดถ้าใช้เป็นแรงผลักดันแต่ถ้าเกินพอดีใจ ก็จะเต็มไปด้วยความกังวลและกลัวการสูญเสียคนที่ยึดติดกับเกียรติยศมากมักหวั่นไหวทันทีเมื่อเจอคำวิจารณ์เพียงเล็กน้อยทั้งที่ถ้าใจรู้จักปล่อยความเห็นใครจะเป็นอย่างไรก็ไม่สามารถทำร้ายความสงบข้างในได้ บางครั้งเรายังเผลอยึดแม้แต่อดีตและอนาคตอดีตที่ผ่านไปแล้ว เราก็ยังหวนคิดอยากให้มันกลับมาอนาคต ที่ยังมาไม่ถึงก็รีบเร่งไปคว้าไว้ทั้งที่สิ่งจริงแท้มีเพียงปัจจุบันแต่ใจกลับถูกลากไปทั้งสองด้านจนไม่เคยได้สัมผัสกับความเบาสบายของการอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง หากเรามองให้ลึกลงไปยึดก็คือการเอาตัวตนไปผูกกับสิ่งอื่นโดยลืมไปว่าตัวตนที่เราคิดว่ามีก็เป็นเพียงการปรุงแต่งของร่างกายและจิตใจที่แปรเปลี่ยนอยู่ทุกขณะเมื่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปกระทบกับใจที่ยึดไว้ใจก็ย่อมสั่นคลอนเป็นธรรมดาแต่ถ้าใจไม่เข้าไปผูกไม่เอาตัวเราไปผูกกับสิ่งนั้นสิ่งใดจะเปลี่ยนก็ปล่อยให้เปลี่ยนไปใจยังคงอยู่ได้ โดยไม่หวั่นไหว การปล่อยวางไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนเพราะใจคนเราเคยชินกับการเก็บและกอด มานานการจะหัดปล่อยจึงเหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้อต้องทำทีละน้อยอย่างต่อเนื่องจนใจคุ้นเคย เริ่มแรกเราอาจใช้วิธีสังเกตใจตนเองเวลาที่มีความทุกข์เกิดขึ้นเช่นโกรธหงุดหงิดกังวลให้หยุดถามตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังยึดอะไรอยู่ บางทีอาจยึดคำพูดเล็กน้อยที่กระทบใจยึดภาพลักษณ์ที่อยากให้คนอื่นมองยึดผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำหรือแม้แต่ยึดการที่อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คิดเมื่อเห็นชัดว่า เรากำลังยึดอยู่ใจก็จะเริ่มมีช่องว่างให้วาง ต่อมาเราต้องหัดปล่อยสิ่งเล็กๆก่อนเช่นของที่ไม่ได้ใช้แล้วความคิดที่ไม่จำเป็นหรือแม้แต่การไม่ตอบโต้ทันทีเวลาถูกตำหนิสิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อยแต่คือการฝึกใจให้คุ้นกับการวางเมื่อต้องเจอเรื่องใหญ่ใจก็จะมีพื้นฐานพร้อมที่จะวางได้ง่ายขึ้น อีกวิธีหนึ่งคือใช้ลมหายใจเป็นที่พักใจเมื่อใจเริ่มหนักลมหายใจจะช่วยเตือนว่าทุกสิ่งมีการเข้าออกมีการมาไปไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราอย่างถาวรการนั่งนิ่งๆรับรู้ลมหายใจเข้าออกจึงเป็นเหมือนการสอนใจตัวเองให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงโดยไม่ต้องบังคับ การปล่อยวางยังหมายถึงการเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันเพราะถ้าใจไม่วิ่งไปแบกอดีต หรือกังวลอนาคตสิ่งที่เหลืออยู่ตรงหน้านั้นกลับเรียบง่ายและเบามากเช่นเวลานั่งกินข้าวแค่ได้ลิ้มรสจริงๆของคำข้าวก็เป็นความสุขแล้ว โดยไม่ต้องกังวลว่าอาหารนี้จะหมดไปในไม่ช้าหรือเวลาคุยกับใครสักคนแค่ได้ฟังเขาด้วยใจที่ว่างจากความคาดหวังก็จะพบว่าความสัมพันธ์นั้นอบอุ่นและสบายขึ้น อีกสิ่งที่ควรเข้าใจคือการปล่อยไม่ใช่การสูญเสียแต่คือการคืนความเป็นจริงให้กับสิ่งต่างๆเหมือนเราปล่อยนกที่ติดกรงออกสู่ท้องฟ้าแรกๆอาจใจหายแต่แท้จริงแล้วคือการให้เขาได้กลับคืนสู่ธรรมชาติและใจเราก็ได้อิสระจากการเฝ้ากักขังด้วย ฉะนั้นการปล่อยสิ่งหนึ่งไม่ได้ทำให้เราขาดแคลนแต่กลับทำให้เรามีพื้นที่ในใจมากขึ้น เมื่อฝึกไปเรื่อยๆใจก็จะเริ่มรู้ว่าความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่กอดไว้แต่อยู่ที่ใจที่ไม่ต้องกอดอะไรเลย ลองนึกถึงเรื่องราวของคนที่เรามักพบในชีวิตประจำวันบางคนมีทุกอย่าง พร้อมทั้งบ้านรถเงินทองแต่กลับนอนไม่หลับใจเต็มไปด้วยความกังวลเพราะกลัวสูญเสียสิ่ง ที่มีอยู่กลัวว่าคนอื่น จะแย่งชิงกลัวว่าอนาคตจะไม่เหมือนที่วาดหวังไว้แม้มีมากแต่กลับรู้สึกขาดอยู่ตลอดเวลานี่คือตัวอย่างของการยึดเกินไปจนความสุขที่ควรมีกลับถูกบดบังด้วยความกลัว ในทางกลับกันเราอาจเห็นใครบางคนที่ไม่มีทรัพย์สินมากมาย ใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่กลับยิ้มได้เสมอเพราะเขาไม่ผูกใจไว้กับสิ่งที่ไม่แน่นอนรู้จักพอรู้จักปล่อยเขาอาจไม่ร่ำรวยแต่มีความมั่งคั่งทางใจ ที่ใครก็พรากไปไม่ได้ความเบาสบายเช่นนี้ไม่ได้มาจากสิ่งที่ครอบครองแต่มาจากการที่เขาไม่ยึดจนเกินพอดี หากพิจารณาในมิติของความรักจะเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นคนที่ยึด ในความรักมากเกินไปมักกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวการจากลาจึงเกิดการบังคับกักขังหรือพยายามครอบครองอีกฝ่ายไว้ผลที่ตามมาคือทั้งคู่ไม่มีความสุขเพราะความรักที่แท้ไม่ใช่การยึดแต่คือการมอบอิสระและความเข้าใจส่วนคนที่รู้จักปล่อยเขาจะรักด้วยใจที่ไม่ผูกมัดเห็นคนที่รักมีความสุขก็พอใจแม้วันหนึ่ง ต้องจากกันก็ยังคงเก็บความทรงจำดีๆไว้ โดยไม่ปล่อยให้ความทุกข์กัดกินหัวใจ ในแง่การทำงานก็เช่นกันบางคนทำงานเก่งแต่ใจไม่เคยสงบเพราะยึดกับคำว่า ต้องสำเร็จ ต้องได้หน้า ต้องไม่ผิดพลาด ความยึดนี้ทำให้ทุกงานเต็มไปด้วยความกดดันแต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองเห็นว่าการทำงานคือการเรียนรู้และทำหน้าที่อย่างดีที่สุดผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรก็ไม่ใช่สิ่งที่เราบังคับได้ทั้งหมดใจก็จะผ่อนคลายและทำงานได้อย่างมีพลังมากกว่า บางทีความยึดยังมาในรูปของความทรงจำที่เราหวงแหนเรามักหวนคิดถึงอดีตที่สุขแล้ว ก็เกิดความเสียดายหรือบางครั้งหวนคิดถึงอดีตที่ทุกข์ก็เกิดความเจ็บใจไม่ยอมปล่อยแต่ไม่ว่าดีหรือร้ายมันก็เป็นเพียงเงาของกาลเวลาที่ผ่านไปแล้วการยึดติดกับเงาเหล่านั้น ไม่ได้ช่วยให้เรามีความสุขในปัจจุบันแต่กลับทำให้ใจหนักกว่าเดิม ที่ลึกกว่านั้นคือการยึดในตัวตนเช่นยึดว่าฉันต้องเก่งที่สุดฉัน ต้องไม่แพ้ใคร หรือฉันต้องเป็นคนที่ทุกคนยอมรับความยึดเช่นนี้มักทำให้เราเปราะบางกับคำวิจารณ์หรือเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอยู่เสมอแต่หากเข้าใจว่าตัวตนที่เรารักษาไว้นั้นก็เป็นเพียงการสมมุติของโลกไม่ได้มีสาระแท้จริงความกดดันในใจก็จะลดลงไปมาก สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่ายึดมากเท่าไรใจก็แบกมากเท่านั้นเหมือนคนที่สะพายกระสอบหินไว้หลังแม้จะเดินได้แต่ก็อ่อนล้าในทุกย่างก้าวหากเขายอมวางหินลงบ้างทางเดินก็ยังคงเป็นทางเดิมแต่ก้าวเดินกลับเบาสบายขึ้นอย่างเทียบไม่ติด หากเราหันมามองธรรมชาติรอบตัวจะพบความจริงที่คอยบอกเราตลอดเวลาแต่เรากลับมักมองข้ามไปดอกไม้ที่บานสะพรั่งไม่นานก็โรยราใบไม้เขียวสดเดียวก็ตกหล่นเป็นใบแห้งลมที่พัดมาก็หายไปฟ้าที่ใสสว่างก็กลายเป็นมืดเมฆครึ้มทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัยไม่มีสิ่งใดคงอยู่ชั่วนิรันดร์ ชีวิตเราก็เช่นเดียวกันร่างกายที่เคยแข็งแรงวันหนึ่ง ก็ต้องอ่อนล้าใบหน้าที่เคยสดใส ก็ย่อมมีร่องรอยแห่งวัยความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นก็อาจห่างเหินได้เมื่อกาลเวลาหมุนไปธรรมชาติพยายามสอนเราทุกวินาทีว่าไม่มีอะไรให้ยึดได้จริงๆแต่ใจเรากลับทำเป็นไม่ฟังเพราะยังอยากได้อยากกอดอยากเก็บไว้ เหมือนกับการพยายามกอบน้ำในมือยิ่งเราตักมากกำแน่นเท่าไรน้ำก็ยิ่งไหลรินออกไปเร็วเท่านั้น ความจริงคือน้ำไม่เคยอยู่กับเราอย่างถาวรเลยเราเพียงได้สัมผัสในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองฉันใดก็ฉันนั้นไม่ว่าสิ่งใดที่เรารักหรือหวงแหนมากเพียงใดก็ไม่อาจเก็บไว้ได้ตลอดไปเราแค่ได้อยู่ร่วมช่วงหนึ่งแล้ว ก็ต้องจากกันในที่สุด การพิจารณาความจริงเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อให้ใจท้อแท้แต่เพื่อให้ใจ ยอมรับและผ่อนคลายเมื่อเรายอมรับว่าสรรพสิ่งไม่จีรังเราจะไม่ดิ้นรนเกินไปกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและเมื่อผ่อนคลายใจก็จะไม่ทุกข์เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของมัน ในทางพระพุทธศาสนาความจริงนี้ถูกเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนถ้าเรามองลึกลงไปในทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติความรักความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งร่างกายและความคิดของเราเองก็ล้วนอยู่ภายใต้กฎนี้ทั้งสิ้นสิ่งที่เราคิดว่าของเราแท้จริงแล้วไม่มีสิ่งใดเป็นของเราเลยมันแค่ผ่านมาให้เราได้ใช้ได้เห็นได้เรียนรู้ชั่วคราวเท่านั้น คนที่เข้าใจและมองเห็นความจริงเช่นนี้จะค่อยๆปล่อยมือจากการยึดถือแม้ยังอยู่ท่ามกลางโลกเหมือนเดิม แต่ใจกลับไม่ถูกโลกครอบงำอีกต่อไปเขาจะสามารถยิ้มได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงและสงบได้แม้ในวันที่ไม่เป็นดั่งใจ การคลายการยึดนั้นหากเพียงแค่เข้าใจด้วยเหตุผลบางครั้งก็ยังไม่พอ เพราะใจคนเราไม่ได้ทำงานด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีอารมณ์ความเคยชินและแรงปรุงแต่งที่สั่งสมมาการจะทำให้ใจค่อยๆเบาลงจำเป็นต้องมีการฝึกอย่างต่อเนื่อง การเจริญสติคือหนึ่งในวิธีสำคัญที่สุดเมื่อใดที่สติเกิดขึ้นใจจะเริ่มเห็นความจริงของสิ่งที่มากระทบโดยไม่ถูกกลืนไปทันทีเช่นเวลามีคนพูดกระทบใจหากไม่มีสติเรามักจะโกรธทันทีและตอบโต้แต่ถ้ามีสติเราจะทันเห็นว่านี่คือเสียงนี่คือคำพูดนี่คือความรู้สึกโกรธที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อเห็นแบบนี้ความโกรธจะไม่เผาไหม้ใจเหมือนเดิม เพราะเราไม่ได้ไปยึดว่ามันเป็น เราที่ถูกทำร้ายแต่เห็นเพียงกระบวนการของเหตุและผลที่เกิดขึ้นเท่านั้น การเจริญปัญญาก็คือการใช้ใจที่สงบมองลึกเข้าไปในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ จนเห็นความจริงว่าทุกสิ่ง ไม่เที่ยงทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไม่ว่า เราจะอยากรั้งไว้แค่ไหนมันก็ไม่หยุดหมุนตามกาลเวลาเห็นบ่อยๆ เขาก็จะทำให้ใจค่อยๆคลายไม่เผลอไปเกาะเกี่ยวแน่นเหมือนก่อน วิธีหนึ่งที่ทำได้ง่ายในชีวิตประจำวันคือการหัดวางเล็กๆระหว่างวันเช่น เมื่อใครพูดไม่ตรงใจลองวางความอยากให้เขาเป็นอย่างใจเราแล้วรับฟังเฉยๆ เมื่อมีความคิดกังวลอนาคตเกิดขึ้นลองวางความอยากควบคุมอนาคตแล้วหันกลับมาดูลมหายใจในปัจจุบัน เมื่อรู้สึกอยากได้สิ่งใดเกินไปลองวางความอยากลงแล้ว ถามตัวเองว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้จำเป็นกับชีวิตหรือไม่ การฝึกเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยเพราะทุกครั้งที่ใจวางลงแม้เพียงเล็กน้อยใจก็จะสัมผัสได้ถึงความเบาและเมื่อสะสมมากเข้าใจจะเริ่มคุ้นเคยกับความเบาจนไม่อยากกลับไปแบกความหนักอีก นอกจากนี้การฝึกเมตตาก็ช่วยคลายการยึดได้เช่นกัน เพราะเวลาที่เรามีเมตตาใจเราจะไม่จมอยู่กับการเอาแต่ตัวเองไม่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่อยากได้หรืออยากครอบครองแต่จะเปิดกว้างไปสู่การปรารถนาดีต่อผู้อื่นความยึดถือในตนเองจึงเบาบางลงอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งสำคัญอีกอย่างคือการยอมรับความจริงของความเปลี่ยนแปลงแทนที่จะพยายามฝืนมันตัวอย่างเช่นเมื่อเห็นร่างกายเปลี่ยนไปตามวัยแทนที่จะทุกข์เพราะอยากให้เหมือนเดิม ก็หัดมองว่ามันคือครูสอนธรรมะที่กำลังบอกเราว่าไม่มีอะไรอยู่คงที่ความเข้าใจเช่นนี้จะทำให้ใจวางได้ง่ายขึ้นใจที่ยึดก็เหมือนเชือกที่ผูกตัวเองไว้กับเสาใหญ่ยิ่งยึดแน่นเท่าไรเวลาเสานั้น โยกคลอนใจก็ถูกดึงจนเจ็บปวดแต่ถ้าเราคลายเชือกออกเสายังโยกเหมือนเดิม แต่เราไม่ถูกดึงให้เจ็บอีกต่อไปสิ่งภายนอกไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแต่ใจเราสามารถเบาลงได้ด้วยการไม่ผูกไว้กับมัน ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่าความทุกข์เกิด เพราะตัณหาคือความอยากความกระหายที่จะได้หรือที่จะเป็นเมื่ออยากมากก็ยึดมากเมื่อยึดมากก็ทุกข์มากเพราะสิ่งที่เราอยากได้หรืออยากรักษานั้นมันไม่เคยอยู่ในอำนาจเราเลยเหมือนคนพยายามกั้นคลื่นทะเลสุดท้ายยิ่งต่อต้านก็ยิ่งเหนื่อย อุปมาอีกอย่างเหมือนคนแบกก้อนหินไว้บนบ่าตอนแรกอาจคิดว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าจึงกอดไว้แน่นแต่พอเดินไปนานๆกลับเริ่มเจ็บหลังเหนื่อยล้าจนชีวิตไม่มีความสุขเลยหากเขากล้าวางลงถึงจะเสียก้อนหิน ที่เคยหวงแหนแต่ก็ได้อิสระคืนมาได้เดินอย่างเบาสบายและมองเห็นท้องฟ้าได้ชัดเจนขึ้น สิ่งสำคัญคือเราไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์พร้อมจึงจะวางได้แต่เราสามารถฝึกปล่อยได้ตั้งแต่วันนี้ในเรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นประจำเช่นวางความคาดหวังที่อยากให้ทุกคนเข้าใจเราวางความกังวลที่อยากควบคุมอนาคตหรือวางความเสียดายที่อยากย้อนอดีตกลับไปแก้ไขการปล่อยเล็กๆเหล่านี้คือเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตเป็นความสงบ และเบาสบายในใจ